English at อนุบาลหนองหานวิทยายน School Grade 5 EP 3 by Teacher มนัชยาพันธิวากุล The topic is food. เป็นชั่วโมงที่ 3 แล้วนะคะสำหรับหัวข้อเรื่องอาหาร เด็กๆมาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้กันเลย มีแค่ 2 หัวข้อเท่านั้นที่เราต้องการฝึกใน EP 3 นี้คือ 1. ฝึกทบทวนการออกเสียงคำศัพท์ 2. การถามและตอบโดยใช้คำศัพท์และรูปแบบประโยค ที่ขึ้นต้นด้วย how much how many ได้นั่นเอง ค่ะ และเพื่อให้ตรงจุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 1 คือการออกเสียงนะคะ Teacher จะพาน้องๆ practice the question and answer นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีคำถามหรือคำตอบใดๆ เรามาทบทวนคำศัพท์ก่อนนะคะ Number one, pretzel เด็กๆออกเสียงตามเลยนะคะ pretzels. Number two, rice. Number three, bananas. Number four, cakes. Number five, sandwich. Number six, soda. เมื่อเด็กๆออกเสียงได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เด็กๆอย่าลืมนะคะว่า 6 ภาพนี้เราจะนำไปแต่งประโยคนะคะ ถามแล้วก็ตอบในสไลด์ถัดไป คำศัพท์มีอะไรบ้าง เอาใหม่อีกรอบนะคะเด็กๆ เด็กๆลองออกเสียงใหม่อีกรอบ 6 ครั้ง 6 คำ ชัดถ้อยชัดคำ ไปกันเลยค่ะ Number one, pretzels. Number two, rice. Number three, bananas. Number four, cakes. Number five, sandwich. Number six, soda. ค่ะ และในสไลด์นี้นะคะ teacher ขออนุญาตยกตัวอย่าง 2 ข้อ teacher ได้นำภาพในข้อที่ 2 และข้อที่ 3 มาเป็นตัวอย่าง เด็กๆดูค่อยๆดูตามเชอร์ไปเลย ดูข้อที่ 2 นะคะก็คือ Rice ข้าวหนึ่งถ้วย เวลาที่เด็กๆจะต้องการแต่งประโยคนะคะ ข้าวหนึ่งถ้วยเรารู้แล้วว่าเราจะต้องขึ้นต้นด้วยการใช้ประโยคคำถามว่า How much rice is there? How much rice is there? นะคะ มีข้าวอยู่กี่มากน้อยนั่นเอง ถ้าข้าวมันจำนวนนิดเดียวเหลือนิดเดียวเด็กๆก็จะสามารถใช้คำตอบตอบได้ว่า There is a little rice. There is a little rice. แต่ถ้าเกิดว่าข้าวมันเหลือเยอะหน่อย มีจำนวนปริมาณมากหน่อยนะคะ เด็กๆก็จะสามารถตอบได้อีกแบบหนึ่งก็คือ There is a lot of rice. There is a lot of rice. Teacher ทำตัวสีแดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะหนึ่งข้อสามารถตอบได้ทั้งปริมาณมากและปริมาณน้อย ขยับมาด้านขวามือค่ะ ตัวอย่างข้อที่ 3 ก็คือ bananas Teacher ยกตัวอย่างก็คือ โอ้โห ในที่นี้ก็คือมันจำนวนเยอะมากเลย แต่มันก็ตอบได้ทั้งจำนวนมากและจำนวนน้อยเช่นกัน ในการที่เราเห็นรูปภาพแบบนี้ ซึ่งรูปภาพเนี่ยมันสามารถนับ มันเป็นคำนามที่นับได้เป็นลูกๆกันนะคะว่าหนึ่งลูกสองลูกสามลูกแต่ปริมาณจำนวนนะคะน้องซึ่งมันมีมากและมันมีน้อย เราจะแบ่งเป็นแบบนี้ ภาษาอังกฤษเราก็จะสามารถพูดหรือตอบแบบจำนวนปริมาณได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นประโยคคำถามเราจะใช้ขึ้นต้นคำว่า How many? How many bananas are there? How many bananas are there? ถ้ามันมีจำนวนอยู่หน่อยหนึ่ง หรือจำนวนหน่อยหนึ่ง เราจะสามารถตอบได้รูปแบบที่หนึ่งคือ There are a few bananas. There are a few bananas. ถ้ามันเหลืออยู่จำนวนมากพอสมควร เด็กๆก็จะสามารถตอบได้อีกรูปแบบที่สองก็คือ There are a lot of bananas. There are a lot of bananas. เด็กๆเข้าใจตัวอย่างที่เจอให้ไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆกลับไปสไลด์เมื่อกี้ที่มีคำศัพท์ 6 ข้อนะคะ ให้เด็กๆฝึกทำแบบเชอร์นะคะ ที่เชอร์ยกตัวอย่างมาให้แล้วข้อ 2 กับข้อ 3 ก็คือลอกตามเลย ส่วนข้อ 1 4 5 และ 6 ให้เด็กๆฝึกทำเองนะคะ โดยเป็น exercise 3 exercise 3 ที่จะให้โจทย์มาว่า Practice the question and answer.
Practice the questions and answer ก็คือถามแล้วก็ตอบ 1 ข้อก็จะสามารถตอบได้ทั้งสองแบบ การใช้ how much กับ how many มันอยู่ที่จำนวนว่านับได้หรือไม่ได้ อย่างข้าวเป็นปริมาณที่จำนวนนับไม่ได้ แต่อยู่ในรูปของถ้วยหนึ่งถ้วยนั่นเอง เด็กก็ตอบได้ว่าจำนวนมากหรือจำนวนน้อย แต่ banana มันสามารถเป็นจำนวนที่นับได้นะคะ แต่มันจะอยู่ที่ว่าปริมาณมากหรือปริมาณน้อย น้องๆก็สามารถที่จะทำได้ 1 ข้อตอบ 2 รูปแบบ เด็กๆเข้าใจแล้ว เชื่อหวังว่าทุกคนก็จะได้คะแนนรัวๆกันเช่นเคยนะคะ แบบฝึกหัดที่ 3 แล้ว เด็กๆคะอย่าลืมนะคะ เด็กๆกลับมาเรียน เด็กๆอย่าลืมมาเอาการบ้านมาส่งเชอแล้วก็มาเอาคะแนนเต็มๆกันไปเลยทีเดียว หรือท่านใดที่ไม่เข้าใจสามารถที่จะกลับมาหาเชอแล้วก็ทบทวนแล้วก็ถามแล้วก็เอากลับไปทำใหม่ได้นั่นเองนะคะ เชอหวังว่าวันนี้น้องๆทุกคนจะสามารถทำแบบฝึกหัด teacher ได้คะแนนเต็มกันไปหมดเลยนะคะ โอเคนะคะ ค่ะเด็กๆคะ teacher หวังว่าเด็กๆทุกคนจะขยันทำแบบฝึกหัดของเชอร์แล้วก็สามารถได้คะแนนที่ดีกันทุกคนเลยนะคะ ใน EP ที่ 3 นี้หมดเวลาแล้ว teacher หวังว่าเราจะได้เจอกันใน EP ถัดไป See you soon วันนี้หมดเวลาแล้ว Time's up. Bye bye.